กันซีกดยัง กดไลค์อ่ะ กด Subscribe ให้ช่อง God Ar-Ma ไงล่ะ เดี๋ยวนี้ช่อง God Ar-Ma ผู้ติดตามไม่ขึ้นสักที อยู่ที่ 40 อย่างเดียวพวกคุณล่ะ กดยัง ใช่ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง God Ar-Ma เอ้ยไอ้บ้าเจ๋ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยกดยัง โอ้ยเออ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับ1วันของอาเจียนนั่นเองนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะฮะอย่างแรกที่ผมจะทำนะครับ นั่นก็คือการแปรงฟันนั่นเองแต่ก่อนที่จะแปรงฟันนะครับ เราให้ดูบรรยากาศในบ้านก่อนดีกว่านะฮะเอ้ยข้างนอกบ้าน นี่ครับข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพิ่งฝนตกเสร็จ นะครับ คนเขามาออกกำลังกายกันนะตอนเช้าสบายๆตรงนี้นะครับจำได้ไหมว่าเราเคยถ่ายคลิปเกี่ยวกับอันนี้ไปนะครับกล้องไม่โฟกัสเพราะว่ามันมุ้งอยู่นะฮะ เห็นตรงสีขาวๆไหมฮะนั่นแหละฮะมันคือ ซากกระดาษนะครับกระดาษยักษ์นะครับที่ผมเคยพับไปนะฮะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมาแปรงฟันกันนะครับแล้วก็เราถึงห้องน้ำกันแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะฮะหยิบยาสีฟันแล้วก็ยาสีฟันมาบีบนะ โอเคครับ แล้วเราก็จะ ล้างน้ำด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเราก็แปรง โอเคครับเราก็แปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเช็ดหน้าแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะอาบน้ำเลยนะครับ เอาละครับเราก็แปรงฟันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณเจ้งทำอะไรอยู่น่ะ ฮะ ทำไมไม่ลงมา
ร้อน
มาได้แล้ว
กูอาบน้ำกัน
ได้ ไปแล้วไปแล้ว
ดูด้วย
เขาก็อย่างนี้แหละ น่ารัก ไง อ้าว หนีไปแล้ว เปิดไฟก่อนนะฮะ โอเคครับทำไงต่อนะฮะเราไปออกกำลังกายนะครับจะไปออกกำลังกายกันแต่เช้าเลยนะฮะอาจจะมี แบบว่าเสียงรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรถหรือว่าเสียงพวกแมลงอะไรต่างๆก็ขออภัยจริงนะฮะ เราก็ใส่รองเท้าไปนะครับ บอก นี่นะครับก็คือบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ซึ่งก็ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะ ปกติเราก็ไม่ได้มาออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ แค่พูดเป็นงั้นๆแหละนะครับเรามาเดินเล่นเฉยๆนะครับ เราแค่เดินชมบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะครับเข้าบ้านกัน แล้วก็ จริง ไปซื้อโกโก้กันเปล่า
ขี้เกียจ
ไม่เกลียดอะไรอ่ะจะซื้อให้ไหม โอเคครับเฮียจิ้งไม่ไปซื้อโกโก้ด้วยนะครับเราจะไปเองนะฮะเราไม่แขกใครอยู่แล้วนะครับ เราไปเองได้นะครับเรา ไม่ต้องแบบไปง้อคนอื่นเขาอ่ะเราไปเองเลยดีกว่านะครับ
อะไรอะไร ฮะ หลังกล้องกันยังบอกให้ฉันไปด้วยอยู่เลย ฮะอะไร
แล้วไงอ่ะก็จะให้ไปด้วยแต่ก็ไม่ไปก็ไปเองก็
ไม่ ทำไมจะเอาไง
เจ้างั้นแหละ
ใช่ไหม ทำไม
<laughs> นี่นะครับ นี่คือจักรยานของผมนะฮะ ว้าว จะออกไปนะครับทำอะไรมือเดียวมันยากจัง
เดี๋ยวไป
ฮะไปด้วยเหรอ เอา
เดินเล่นยังไง
ประตู ให้หน่อยดิ
ไม่ไปเลย
ประตูให้หน่อย เราไปกันเลยไป ขอโอวัลตินแก้วหนึ่งฮะ ครับแค่นี้ฮะ เอาเลยไหมเนี่ย ไม่เอาใช่ไหม ผมอยากให้ผู้ติดตามผมนะฮะประมาณ100ก็ดีใจแล้วนะฮะ
ไม่ได้เสียตัวมือใช่ไหม
<laughs> ครับ แค่100นะฮะก็ดีใจแล้วนะ1,000ดีใจยิ่งกว่านะครับ1,000,000แบบโหจัดเลี้ยงฉลอง KFC พิซซ่าหมูกระทะเชดเลอร์มาเต็มเลย ขอบคุณครับ ได้จ่ายตังค์ก่อนอ่ะฝากก่อน เท่าไหร่ฮะ
30
นี่ละ โอเคครับผมเรากลับไปตอนถึงบ้านเลยดีกว่านะครับไปกันเลย ถึงบ้านแล้วนะครับนี่ฮะผู้ที่คอยเปิดประตูให้นะฮะ <laughs> นี่ครับโอวัลตินที่เราได้มานะครับ นี่ครับผมเปิดเสร็จแล้วนะฮะ โอ้โห กินไอติม
ราชาเบอร์
ตาชาเปา
ราชาเบอร์
นี่ครับ โอวัลตินนะฮะกิน
ให้กินได้ดิ กินได้ดิ เดี๋ยวขอเสียบแผ่นเลย
โคตรอร่อย โอเคครับผมเรามาหน้าเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะเกมชื่อว่า Jump Force นั่นเองนะฮะใครโหลดไปเล่นก็โหลดได้นะฮะฮี
นี่เป็นการเดินระหว่างพี่น้องนะฮะ
ใช่ มิจิตา
มันจะเล่นรูไฟอยู่
บอกแพ้ที่กลางหลังเป็นความอายของนักปราชญ์
ไฟ เฮ้ยเอาแล้ว โจโต้ โจโต้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องปั่น
โจโต้ไปเลย
โจ โชทารุเดียว
ตาแก้วกดโอ
นี่โกคูมาก่อนเลย
แค่ไหนเจียวอะ แค่ไหนเจียวอะ เลือกเลยแค่สุ่มแล้ว ทีมกลางเฮ้ยดารุฟี่
ลูฟี่เลย ขนาดนั้นเลย
นิวซีแลนด์เนาะนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย97พึ่ง 97
เลข98 แล้ว
โอ้บัง มาเลยแค่ไหนเดียวอ่ะ อ่อนให้เลยใช้โจโจ้เลยเอาไหมอ่อนให้เลย
เอาละตกลง
ตกลงเหรอฮะ โอ้ยเฮียต่อยกู มันจะเกิดไปละ เลย ช็อต อ้าวกูตายเหรอ อ้าวกูตายอ้าว
เย
อะไรวะ
้
เฮ้ย ถ้าไม้ตายกูไง แรงชิบหายเลยตอนเนี้ย เอาล่ะฮะ เฮ้ย ตาย โอ้โห หมัดกิสลี่แมกนัมอย่างยืด เย้
แล้วเหรอ
เฮ้ยเคยสักตานึง
ไม่
โอ้โหอะไรวะ
เกลียดแล้ว งั้นก็ชนะอยู่แล้วอ่ะนะจริงได้ฟีฟ่าดี
กระจอก ข้าวกระจอกกระจอก
แล้วครับผมเราก็เล่นเกมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับผม ไปกันเลยนะครับ เอาละครับผมนะฮะแล้วก็กลับมาเสร็จแล้วนะครับหลังจากการกินข้าวนะครับ ตอนกินข้าวนะครับผมลืมถ่ายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเพื่อนมาแล้วนะครับเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยก็ดูฟ้ากันดีกว่านะฮะมาดูบรรยากาศ บ่าย 3ก็มืดแล้วมัน ฝนน่าจะตกนะครับก็เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนดีกว่านะฮะ ไปเราไปหาเพื่อนกัน นะครับผมเราลงไปหาเพื่อนกันนะฮะ
เฮ้ยของพี่มี
เพื่อนมาแล้วนะฮะ
ของพี่มีแล้วเก็บไว้ไป
ฮะ
อะไรแล้วกัน
วันนี้นโมไม่มานะครับ เอาละครับผมเพื่อนก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับผมซึ่งเราจะอาบน้ำกันนะครับผมเพื่อนกลับแล้วก็อาบน้ำเลยนะครับเพราะเพื่อนอยู่ตั้ง2 ทุ่มนะฮะ ก็เดี๋ยวเราอาบน้ำกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมเราก็มาถึงห้องนอนเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำนอนเลยนะฮะเราก็จะทำแบบว่านอนเลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบอย่าลืมไลค์ subscribe แชร์ให้ช่องGod Ar-Maด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างหนึ่งวันของอาเจียนคลิปมันอาจสั้นแต่มันผ่านไปนานมาก ครับผมเดี๋ยวเราปิดไฟนอนละ ถ่ายตอนปิดไฟเลย นี่ <laughs> มืดมากเลย <laughs> บ๊ายบายคุณผู้ชม